สวัสดีค่ะ จุ๋มศรีพาแซ่บมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ มาดูสิ สิเฮ็ดหยังกินน้อมื้อเนี่ย โอ้เสียงครก เด้อจ้ะ นี่นะคะ เราจะมากินแบบแซ่บๆกันค่ะวันนี้ โอ้ยแดงแจ๊มานี่จ้าโอ้โอ้โอ้เฮียเฮีย คนละ มาเด้อจ้ากินข้าวกินข้าว นะตำอะไรคะ แดงขนาดนี้ มาจ้ากินก็จุ๋มศรีพาแซ่บเด้อ เบิ่ง ยั่วๆจ้า แดงอลังการนะคะ ตำปากแตกจ้า มากินเด้อผู้ใดอยากปากแตกไปส่องนะ ถามหาโหลดจังสินะ ตำปากแตกกับซิมี่ กากหมูนะจ้ะแคบหมูนะคะ ถ้าเราเรียกก็กุ้งค่ะกุ้ง สวัสดีค่ะพี่นุช ใส่ขนมจีนด้วยนะคะ แล้วก็ใส่แซลมอน แซลมอนนี่แบบเมื่อวานเนี่ยค่ะเหลือค่ะ อันนี้บอกตรงๆเลยนะคะ คือสิกินผู้เดียวบ่หมดดอกเมื่อวานนี่หลายปานนั้น ก็บ่แม่นปอบเนาะค่ะกับคนนี่แหละ <laughs> มาเริ่มกิน เตรียมน้ำก่อน ส่งสิปากแตกไปเสาอยู่มา มาเด้อจ้ะมา เริ่มได้นะคะอันดับแรกเราก็กินกุ้งโชว์ กุ้งค่ะกุ้ง บ่ได้เอาน้ำไม่หรอก ขนมจีนยั่วๆค่ะ แล้วจ้ะตำปากแตก ใส่แซลมอน ก๋วยจั๊บ มะเขือด้วย มันไปพักมันจำไม่ได้สิพี่นุช เดี๋ยวตอนมากินพวกนี้กัน ตำไทยกับตำลาวเนาะ ทำได้ ยั่วๆ เพราะว่า เอาไปพักพวกนี้จะไม่อายฝรั่งเหรอ ขนาดพี่น้องป้อมปลายสามีเขาเห็นหนูกินนะ เขาเห็นบอกโอ้ยจุ๋มมันก็กินฮอตแม่งภาษาดีนะไม่มันไม่บอกว่าทำไมไม่กินตีนไก่อะ น้องมาแล้วเหรอ คือขั้นเนี่ย เอาน้องมานี่ เอาน้องมานี่ บังสดด้วยจ้ะ โอ้ยขอบคุณกาข้อกระหลอกมา แบมน้องมาเนี่ย แบมมาเนี่ยมาลูกมา
I'm trying my hard.
เอามาให้แม่หน่อยมาหนูเอากระป๋องน้องมาเนี่ยเอามาเนี่ย แบมแบมหาแม่มาแบมแบมมา มาเนี่ยอ่ะ แบมเนี่ยอ่ะ มาอยู่นี่แบมมาอยู่นี่ นี่ มาเนี่ย เนี่ย มาอีก มาอีกแบมหนูเดินมาลูก ดูกระรอกแล้วจ้ะมันมาแล้วแบมก็เรื่องแห่ง หามันอยู่ให้มันมาขึ้นเนี่ยเดินมาเนี่ย หนูเดินมาเบนแล้วน้องก็จะเดินตามอ่ะ แบม
She's very ignorant.
ไปเอากระป๋องมา
Oh my god. Okay, I'll just place it there.
เอาเลย
Okay, I'm running away now.
เอากระป๋องมาให้แม่ เอามาเอากระป๋องมาให้แม่ แบมมา เอาแบมมาเนี่ย
Ignorant child.
นี่นะเอาเลยเอามาหาแม่หน่อยโอ้พี่เบนแกล้งหนูเหรอ หาแม่หน่อยมา
No, I would never do such thing.
หนู ออกไปนั่งน้องไม่กล้ามาแล้วเนี่ย โอ้ยโต หาแม่หน่อยมาอันนี้ อันเด้อโอ้ตายอ้าว โทรศัพท์โฮม โทรศัพท์เฮียเนี่ยก็กระลอก ถึงต่อ เห็นมาจากทางกระลอกปะ น้องมากินข้าว ยังไงได้บ้าระแบม นั่งหมาทัว ไปแล้ว ไม่บริเวณไล่สดลูกสาวเลยมันเลย ป้ามาแบม มาเอา กินข้าว คนก็กินกระรอกก็กิน ไปละ แล้วบ่ได้ไล่สดกระรอก มาเถอะกินตำบักแตกก็ โอ้เผ็ด ขอโทษแล้วอย่างเมื่อกี้เนี่ย เอาตัวให้กระหลอกเนี่ย ตามปากแตก อย่างจะว่า โอ้ย เดี๋ยวแรกๆเขาจะไปไล่สดอันกระรอกบอกเด้อจ้ะเด้อ มื้อแรกหน้าก็สิมาอีก มาอีกรอบหนึ่ง 5-6 โมง รอบเช้ารอบหนึ่ง รอบแลงรอบหนึ่ง เจ้าโอเค เจอกันพรุ่งนี้พี่นุช มาจ้า ผู้ใดเพิ่งเข้ามาอ่ะมากินตำปากแตกกับจุ๋มเด้อ เผ็ด สวัสดีค่ะพี่ติ๋ม อ๋อ พระจันทราเหรอคะ สวัสดีค่ะ มาด้วยจ้าตำปากแตก กินไปเลี้ยงกระรอกไป นั่งมา คือตอนเขากินมื้อเนี่ย แซ่บอยู่จ้า <laughs> แซ่บทุกวัน ตำเองเผ็ดเอง เห็นบ่นะ เนี่ย แล้ว